ระวังสายไฟเส้นเดียวเนี่ยเนอะ
ไหน
สายไฟเส้นเนี่ยที่พาดเนี่ย
ครับ
เออ นั่นแหละ
หมู่นั้นบ่เป็นหยัง
นั่นแหละ
นั่นน่ะ ยิงนั่นน่ะ
หมู่นั้นสายไฟฟาดไปตรงนั้น อ๋อ มันฟาดอยู่ตรงลุ่ม
ต่ออีกหน่อยนึง ต่อถึง เออ
เอาเลย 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 นั่น
ต่อไว้ นั่นแหละ
เขาขึ้นเก่ง ถ้าที่ขึ้นบ่เก่งเขาฟันลง จะหนีบฟันลงก็ได้เด้อ สบาย
ยังบ่เบิดเด้อ
พอแล้ว ปล่อยจานเดียวก่อน
คนหนึ่งคุม
แกะเสือกออก
คนหนึ่งคุม
ต้องสอนขึ้นก่อนเนาะ ครับ ต้องมีคนคุมก่อน สอนขึ้น
อ่ะ ได้หนึ่งตะกร้าแล้ว
ยายเขาเมื่อเป็นละอ่อนโลดอยู่
อีสานมีผลไม้อะหยัง มี อีสานไม่มีผลไม้
บักเงี้ยวครับ
บักเงี้ยวคืออะไร อะไรบักเงี้ยว ฮะ
ผลไม้ป่า
อ๋อ
มีลูกหว้า
ลูกหว้า <laughs> ลูกหว้าเหรอ โอ้ ลำไย ป้าควักขึ้นลำไย